ก ผีนางตะเคียนซาบซึ้งในความรักของทั้งคู่ จึงคอยปกป้องเวลามีใครมารบกวนนาคกับมาก คนที่เป็นมิตรกับนาคและมากมีเพียงขาวกับท่วม เด็กขนงประจำวัด อาศัยข้าวก้นบาตรกินมาตั้งแต่เด็กจนโต ทั้งสองช่วยนาคกับมากปลูกเรือน และหาของใช้จำเป็นให้ทั้งสอง ยังมีลุงพุทธสัปเหร่อยายปริก หมอตำแยขี้เมาและปากจัด สามเณรบุญรอด ซึ่งเมตตาพายเรือบิณฑบาตผ่านหน้าเรือนนาค ไม่นานต่อมานาคก็ตั้งท้อง มากดีใจมาก สั่งห้ามนาคทำงานหนัก นาคยิ่งเห็นความดีของมากและรักมากยิ่งขึ้น ทั้งสองทำนาพอเลี้ยง